โอเค สวัสดีเพื่อนๆ วิดีโอนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการ ลบแชทข้อความรูปภาพวิดีโอ จาก Whatsapp ให้ออกทั้งสองฝ่ายเลยนะครับ สำหรับใครที่แชทไปแล้วไม่ว่าจะเป็นข้อความรูปภาพวิดีโอนะครับ เมื่อเราต้องการลบแชทนะครับ เราลบแค่ในฝั่งของเรานะครับ แล้วข้อความดังกล่าวนะครับ มันก็จะ ลบออกทั้งสองฝ่ายทั้งสองเครื่องเลยนะครับ มีวิธียังไงเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามและกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเผื่อมีคลิปวิดีโอใหม่จะได้ไม่พลาดชมจากช่องของผมนะครับ ที่ยังไงเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับ ผมจะสาธิตทำการติดตั้งสองแอปนะครับ เพื่อเป็นการให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ว่ามันจะได้ไหมนะครับ โอเค ทีนี้ผมจะเข้าแอปของผมนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็จะแชทมาอย่างตัวนี้นะครับ โอเค ผมจะจิ้มมาเลยนะครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับ สมมุติว่าผมจะ แชทไปนะครับ อ่า ทีนี้ผมจะ ส่ง เป็นรูปภาพนะครับ ผมจะเอาเป็นตัวนี้นะครับ ปึ๊บ จากนั้นผมจะลองส่งเป็นวิดีโอนะครับ โอเคนะ ปึ๊บ อ่า เป็นวิดีโอนะครับ ผมจะส่งเอาเป็นตัวนี้นะครับ ผม เอาเป็นตัวนี้นะครับ ปึ๊บ ให้มันส่งเสร็จก่อนนะครับ โอเคนะครับ มันจะมีทั้งข้อความรูปภาพและวิดีโอนะครับ จากนั้นมาดูใน โทรศัพท์ของ อีกฝั่งนะครับที่เราแชทไปหานะครับ หาตัวนี้นะครับ ให้เพื่อนๆจิ้มเข้ามาเลยนะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับ จิ้มเข้ามานะครับ อ่า มันก็จะเห็น อันที่เราส่งมาตะกี้นี้นะครับ โอเคสำหรับวิธีการลบก็ง่ายๆเลยนะครับ ทีนี้เรามาในโทรศัพท์ของเรานะครับแนะนำวิธีการลบนะครับก็ให้มาที่แอปของเรานะครับจิ้มเข้ามานะครับ อ่าตัวนี้นะครับ ตัวที่เราส่งตะกี้นี้นะครับ จากนั้นให้เรากด จิ้มค้างที่ตรง นี้นะครับตรงด้าน นี้นะครับ ตรงนี้นะฮะ จิ้มค้างนะครับให้มันเป็นสีเขียวๆแบบนี้นะครับ รูปภาพก็เช่นกันนะครับข้อความก็ เหมือนกันนะครับ จิ้มปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ่า ทีนี้ให้ท่านมาที่ ลบนะครับ จิ้มมานะครับ อ่าสำคัญคือตัวนี้นะครับทุกคน สังเกตดูนะครับ ถ้าเราไม่ได้กดติ๊กที่ตรงนี้นะครับ มันก็จะลบสำหรับทุกคนนะครับ แต่ถ้าโทรศัพท์อีกเครื่อง ได้ ตั้งค่าการสำรองข้อมูลเก็บข้อมูลไว้นะครับ เราไม่ติ๊กตรงนี้มันก็จะไม่ลบสื่อไฟล์ต่างๆที่เข้าแกลเลอรี่หรือว่าโทรศัพท์ของอีกเครื่องหนึ่งนะครับจากนั้นให้เพื่อนๆมาที่ติ๊กตรงนี้นะครับลบสื่อที่ได้รับในแชทจาก แกลเลอรี่อุปกรณ์ด้วยนะครับให้เรากด ติ๊กตรงนี้นะครับ ให้มันเป็นเครื่องหมายติ๊กแบบนี้นะครับ จากนั้นให้กดคำว่าลบสำหรับทุกคนนะครับ ปึ๊บ อ่ะ ทีนี้เรามาดูกันนะครับ กดแบ็กออกมาแล้วก็มาที่ แอปอีกตัวนะครับ อ่ะ สังเกตดูมันจะเห็น ตรงนี้นะครับ จากนั้นมาดูที่ แกลเลอรี่กันนะครับ มาที่ Whatsapp นะครับ สังเกตเห็นนะครับ สังเกตดูนะครับมันจะไม่มีไฟล์ที่ผม ส่งตะกี้นี้นะครับ โอเคนะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็ ง่ายๆเพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปนะครับสวัสดีครับ